สวัสดีชาว Thisisgame ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานกับ พี ซี และคอนโซลโดยเฉพาะสำหรับมือถือเนี่ยมันก็ใช้งานได้แหละ แต่มันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ โดยเจ้าหูฟังตัวที่เราพูดถึงมีชื่อว่า HyperX Cloud Flight S ตัวนี้ครับสำหรับเจ้าหูฟัง HyperX Cloud Flight S ตัวนี้นะครับ เป็นหูฟังที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานไร้สายอย่างเดียวเท่านั้น ไม่สามารถต่อ Audio Jack สามจุดห้า ได้ โดยหูฟังตัวนี้มันจะเป็นการเชื่อมต่อไร้สายผ่านตัวรับสัญญาณที่เป็น ยู เอส บี ตัวนี้ ในการเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือว่า PlayStation หรือว่า Xbox รวมถึงมือถือด้วยเช่นกัน ส่วนใครที่เป็นสายเล่นเกมและกลัวว่าการคุยไปด้วยเนี่ยมันจะขัดข้องใช่ไหมกับการใช้หูฟังไร้สาย ต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้า HyperX Cloud Flight S ตัวนี้มาพร้อมกับไมโครโฟนแยกตามสไตล์ของ HyperX เขาเลย เราสามารถเสียบเจ้านี่เข้าไปเพื่อเพิ่มออปชัน ให้ HyperX Cloud Flight S ตัวนี้มีความทรงพลังมากขึ้นนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้อึดอัดมากจนเกินไป พร้อมกับไมค์ที่ออกแบบอยู่ในระยะที่พอดีกับการรับเสียงของเราในการส่งไปให้คนฝั่งตรงข้ามได้ยินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเล่นเกมหรือว่าสายใช้หูฟังในการประชุมเนี่ย เจ้า HyperX Cloud Flight S หูฟังไร้สายตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย เรื่องของเสียงหูฟังตัวเนี้ยไว้ใจได้เลยเพราะว่ามาพร้อมกับระบบเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง พร้อมโหมดในการเปิดใช้งานเนี่ยสองโหมดด้วยกัน ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้จากการกดผ่านในหน้าคอมเลย หรือว่ากดที่ปุ่ม เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวหูฟังได้เลย ซึ่งโหมดแรกเนี่ยจะเป็นโหมดสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ ส่วนโหมดที่สองนะครับจะเป็นโหมดสำหรับการคุยสนทนาโดยเฉพาะ สำหรับโหมดสนทนาเนี่ยก็จะเป็นการดึงเสียงแหลมให้มันขึ้นสูงมากกว่าเดิมนะครับ สมมุติว่าเวลาที่เราเล่นเกมฟังเพลงดูหนังอยู่แล้วเราคุยกับใครเสียงแหลมตรงนี้มันก็จะดังขึ้นมาทำให้กลบเสียงดนตรีแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆภายในเกมได้ ทำให้เราไม่ต้องกลัวว่าเวลาคุยกับเพื่อนจะคุยไม่รู้เรื่องนะครับ หูฟังเจ้าตัวนี้มันก็ออกแบบโหมดออกมาได้ดีเลย ในการควบคุมหูฟัง Cloud Flight S ตัวนี้นะครับ ด้านขวามือตัวหูฟังจะมีลูกเลื่อนอยู่ด้านล่าง เอาไว้สำหรับควบคุมเพิ่มลดเสียงโดยเฉพาะนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นรวมปุ่มเปิดปิดหูฟัง ปรับเปลี่ยนโหมด เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จ แล้วก็ช่องเสียบไมโครโฟนนะครับ ส่วนตรงด้านแพดตรงหูฟังตัวนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มทั้งหมด สี่ ปุ่ม โดยปุ่มบนล่างเนี่ย อันเนี้ย จะเป็นการโฟกัสเรื่องของการเพิ่มลดเสียงของการคุยสนทนา ส่วนปุ่มทางด้านซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นปุ่มในการโฟกัสเสียงของตัวเกมเป็นหลัก ซึ่งมันก็ถือว่าตอบโจทย์ทั้งคนที่เล่นเกมและคนที่ประชุมเลย ส่วนการชาร์จเนี่ย HyperX Cloud Flight S มาพร้อมกับพอร์ตชาร์จเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกเนี่ย เพราะว่าสมัยนี้การพก Micro ยู เอส บี ก็อาจจะน้อยลงเนอะ ทำให้ มันก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งคือ Cloud Flight S รองรับการชาร์จแบตแบบไร้สาย ผ่านการวางตรง pad ของตัวหูฟังเลย การชาร์จไร้สายเนี่ยมันจะชาร์จผ่าน pad ทางด้านซ้ายเท่านั้นนะครับ ด้านขวาเนี่ยไม่สามารถลองวางชาร์จได้ ทาง HyperX เองเนี่ยก็ได้มีการออกแบบแท่นชาร์จที่ออกแบบมาพอดีกับการวางหูฟังตัวนี้เลย ซึ่งเจ้าแท่นชาร์จตัวนั้นมันมีชื่อว่า ChargePlay Base หน้าตามันนะครับก็จะเป็นแบบแท่นชาร์จยาวๆประมาณนี้ สามารถชาร์จได้พร้อมกัน สอง อุปกรณ์เลย โดยกำลังไฟที่ชาร์จได้เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีกำลังไฟอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ในการชาร์จ สอง อุปกรณ์นะครับ ก็ตกอยู่ข้างละประมาณ เจ็ดจุดห้า วัตต์เนาะ ส่วนถ้าเกิดเราชาร์จแค่ หนึ่ง อุปกรณ์เท่านั้นนะ มันก็จะสามารถชาร์จไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ วัตต์ในการชาร์จแค่ หนึ่ง อุปกรณ์เท่านั้น สำหรับเจ้าหูฟังไร้สายกับแท่นชาร์จไร้สายเนี่ย ใครที่ถูกใจหรือว่ามีความสงสัยอะไรก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนแล้วก็คุยกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์และติดตาม Thisisgame Thailand ของเราด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ